ครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MattSimpleAudio ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานหูฟัง ไอ อี เอ็ม นะครับ ที่ทาง Huawei ได้ส่งให้ผมได้มาลองรีวิวอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว BGVP Butterfly ธรรมดานะครับเนาะก็อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้คือตัว Butterfly ธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตากันก่อนแล้วกันเนาะ ก็ต้องบอกว่าตัว Butterfly ธรรมดาเนี่ยค่อนข้างมีความเหมือนกับเจ้าตัว Butterfly Pro อยู่นะครับ แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อยู่ความแตกต่างอยู่แค่ตรงที่โลโก้เนาะ ลายนะครับก็จะเป็นลายสุ่ม One of One เหมือนเดิมเนาะ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับเนาะ แล้วก็สายก็จะเป็น เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะครับเนาะ คุณภาพวัสดุเดี๋ยวต้องบอกว่าเป็นเรซินทั้งตัวนะครับเนาะ ก็ข้อดีก็คือเบาบางเนาะ ข้อเสียก็คืออาจจะรู้สึกกิ๊งก้องบ้างเล็กน้อยนะครับเนาะ แต่ว่าสำหรับผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับเนาะ มันก็เป็นแค่เรื่องของ อ่า เรียกว่าความหรูแล้วกัน ความรู้สึกดีในการใช้งานนะครับ จะว่างั้นก็ได้ ส่วนสายนะครับ สายก็เป็นสาย อ่า ตัวข้างนอกเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ ก็ต้องบอกว่าบางเบานะครับ แล้วก็บางทีอาจจะรู้สึกกิ๊งก้องบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรนะครับ ก็คือมีความทนทานนะครับ แต่ว่าด้วยความเบาของมันแล้วก็ความที่ texture มันคือพลาสติกเลยเนี่ย ตอนจับไปก็อาจจะไม่ได้รู้สึกหรูหราอะไรนะครับเนาะ แล้วก็ข้อติของสายเนี่ยที่ผมมีก็คือสายมันค่อนข้างจะซนนะครับเนาะ อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าคือถ้าปล่อย อุ้ย คือถ้าปล่อยสายออกมาเนี่ย มันก็เนี่ยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มันมี memory อยู่ค่อนข้างเยอะเนาะ ก็ใครที่ไม่ชอบสายซนก็อาจจะเป็นข้อพิจารณานะครับ แต่ว่าที่ชอบก็คือตัวแจ็คมันเป็นตัว L เนาะ สามจุดห้า นะครับเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องของคุณภาพนะครับ วัสดุ แล้วก็เรื่องของการสวมใส่นะครับ เรื่องของการสวมใส่ต้องบอกว่าเหมือนกับเจ้าตัว เอ่อ Butterfly Pro เลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นพลาสติก แล้วก็เป็นเรซินเนี่ย เอ่อ มันไม่ค่อยมีน้ำหนักนะครับ ใส่ไปแทบไม่รู้สึกเลยนะครับเนาะ ก็คือเบานะครับ ใส่สบายนะครับ ergonomic ของมันเนี่ย ก็โอเคนะครับ โอเคเนาะ มันก็พอมี curve บ้างเล็กน้อยนะครับ ให้มันฟิตหูเรานะครับ โดยรวมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการสวมใส่ในระยะยาวนะครับเนาะ ก็ใส่ได้นานๆเพลินๆนะครับ ทีนี้มาที่เรื่องของเอ่อเสียงกันบ้างนะครับเนาะ เรื่องของเสียงเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่มีความเป็นธรรมชาตินะครับเนาะ ก็ ถามว่า clean ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ไม่นะครับเนาะ เรื่องของเบสก็ยังมีความ ถูกแต่งเติมเล็กน้อยนะครับ ให้มันมีความสนุกเพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะ เรื่องของเบสเนี่ยต้องบอกว่าเบสลงได้ค่อนข้างลึกนะครับเนาะ ไม่ได้ลึกมากนะครับ ไม่ได้ลึกมาก ไม่ได้บุ๋มลงไปเลยนะครับ เก็บตัวก็ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็มวล Impact ของมันเนี่ยก็ มีนะครับ มีให้รู้สึกได้เลยนะครับ แต่ว่าข้อติอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ detail แล้วก็ความละเอียดของเบสเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันยังมีความขุ่นๆมัวๆเล็กน้อยนะครับ ตอนที่เครื่องดนตรีเบสมันมาผสมปนเปกันเรื่องของช่วงล่างเนี่ยที่มันเอ่อพอเป็นเพลงที่มีเครื่องดนตรีเยอะๆแล้วมันมาผสมกันเนี่ย เรื่องของความชัดหรือว่าเรื่องของ detail มันยังมีความขุ่นๆมัวๆอยู่เล็กน้อยเนาะ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเอ่อ ข้อไว้ให้ตัดสินใจแล้วกันนะครับเนาะ เรื่องของ ช่วงล่างเนาะสำหรับใครที่กำลังดูหูฟังตัวนี้อยู่นะครับเนาะ ต่อมาเป็นเรื่องของเสียงร้องครับ เสียงร้องต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มีการแต่งเติมอะไรเข้าไปเพิ่มนะครับ แล้วก็เป็นหูฟังที่เสียงร้องเนี่ยเด่นชัดนะครับ เสียงร้องจะอยู่ข้างหน้าเครื่องดนตรีเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินเสียงร้องเนี่ยได้อย่างชัดเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ก็ไม่มีข้อติอะไรนะครับเนาะ การเสียดหูเรื่องของการร้องเสียงสูงก็ไม่ค่อยมีนะครับเนาะ เสียงร้องที่อุ่นก็จะได้ความอุ่นมาด้วยเนาะ ก็ยังไม่ขาดเรื่องของอารมณ์ในการ เอ่อ อารมณ์ที่เพลงสื่อออกมานะครับเนาะ ก็ยังสามารถส่งออกมาได้ผ่านเสียงเพลงนะครับ โดยหูฟังตัวนี้เนาะ แล้วก็เรื่องของ Treble เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่ทำ Treble ออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเนาะ การแยกเครื่องดนตรีในย่านเสียงสูงเนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีนะครับเนาะ แล้วก็ เรื่องของ fatigue หรือว่าเรื่องของเอ่อ การเสียดหูเนี่ยต้องบอกว่ามีน้อยมากๆนะครับ ถึงไม่มีเลยนะครับ น้อยมากจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นหูฟังหนึ่งในหูฟังที่ผมใส่แล้วผมมีความสุขในการฟังย่านเสียงสูงเนาะ มีความสนุกด้วยนะครับเนาะ มันมีความ spark มี energy ใส่เข้ามาเล็กๆน้อยๆเนาะ มาปรุงให้มันเอ่อ กลมกล่อมแล้วก็สนุกไปกับการฟังนะครับเนาะ แล้วก็เรื่องของเอ่อเวทีเสียงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่เวทีเสียงไม่ได้กว้างมากนะครับ ไม่ได้กว้างมากยังอยู่ใน ระดับที่ กลางๆนะครับ ยังรู้สึกว่ากลางๆไม่แคบนะครับ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันอึดอัดเนาะ ยังกลางๆอยู่นะครับ การแยกเครื่องดนตรีอย่างที่บอกไปก็คือทำมาได้ดีนะครับเนาะ แล้วก็ เรื่องของการเล่นเกมนะครับ เอาไปเล่นเกมมาเนี่ย เอฟเฟกต์ อาร์ โอ วี อย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ก็มีความมีมิติเนาะ ไม่ไม่เรียบแล้วก็สนุกนะครับเนาะ แล้วก็เรื่องของการแยกฝีเท้าในเกม เอฟ พี เอส อย่างผมเอาไปเล่น Call of Duty มาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าแยกซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยทำออกมาได้โอเคเลยนะครับ แต่ว่าจะเด่นๆเลยก็คือซ้ายขวาเนาะ หน้าหลังยังรู้สึกกลางๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการแยกเสียงใกล้ไกลเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าทำมาได้โอเคนะครับเนาะ ฟังรู้เรื่องว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ อยู่ทางไหนทิศทางไหนเนี่ยยังฟังเสียงศัตรูออกนะครับ แต่ว่าถ้าเอามาเล่นเกมแบบจริงๆจังๆเลยแบบ Serious Gaming เลยเนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่หูฟังสำหรับคุณนะครับเนาะ ก็โดยรวมเป็นหูฟัง budget นะครับ ราคาจับต้องได้นะ ที่เอ่อให้มาค่อนข้างครบนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะเสียงเรื่องของเสียงก็โอเคเลยนะครับเนาะ ติดที่ detail ช่วงล่างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อการแยก การแยก เอ่อ เรียกว่าการแยกฝีเท้าเนี่ย ที่อาจจะยังทำมาไม่ได้แบบสำหรับคนที่จริงจังกับการเล่นเกมมากขนาดนั้นนะครับเนาะ แต่ว่าที่เหลือก็คือทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับเนาะ ก็ใครที่สนใจนะครับก็ไปซื้อกันมาได้นะครับ BGVP Butterfly เนาะ ตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดา ซึ่งตัวรุ่น Pro ผมก็เคยรีวิวลงช่อง MattSimpleAudio แล้วนะครับ ก็สามารถไปหารับชมรับฟังกันได้นะครับ ก็โดยรวมไม่มีอะไรแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวแชร์ประสบการณ์นะครับ BGVP Butterfly ของผมให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปเนาะ ก็เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย